เชื่อได้ไหมคะกับคำกล่าวที่ว่า ใส่ปูนขาวลดกรดในดิน ช่วยแก้ดินเปรี้ยว มาดูการวิเคราะห์อย่างมีหลักการด้วยข้อมูลที่ AI ค้นคว้า และสรุปให้ง่ายต่อการเข้าใจกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูหลักการทางวิทยาศาสตร์กันก่อนนะคะ ดินเปรี้ยวคือดินที่มีค่า pH ต่ำกว่า 5.5 ซึ่งจะมีอลูมิเนียมและเหล็กละลายออกมาเป็นพิษต่อรากทำให้พืชเจริญเติบโตช้า ใบเหลือง เมื่อเราใส่ปูนขาว ซึ่งมีสูตรเคมีเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตหรือแคลเซียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นสารด่าง จะทำปฏิกิริยากับกรดในดิน ยกระดับค่า pH ให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม คือ 6.0 ถึง 7.0 ค่ะ นอกจากนี้ปูนยังเพิ่มธาตุแคลเซียมให้กับดินอีกด้วย ซึ่งช่วยสร้างผนังเซลล์พืชทำให้รากและลำต้นแข็งแรง
สาว AI ให้ข้อมูล
ถ้าอยากลองทำให้ตรวจวัดค่า pH ของดินก่อนนะคะ ถ้าค่า pH อยู่ระหว่าง 4.5 ถึง 5.0 ให้ใช้ปูนขาว 200 กิโลกรัมต่อไร่ แต่ถ้าค่า pH อยู่ระหว่าง 5.0 ถึง 5.5 ใช้แค่ 100 ถึง 150 กิโลกรัมต่อไร่ก็พอค่ะ วิธีใช้ก็โรยปูนขาวทั่วแปลง แล้วพรวนคลุกเคล้ากับดินให้ลึก 15-20 เซนติเมตร จากนั้นรอ 2-4 สัปดาห์ ให้ปูนทำปฏิกิริยากับดินจนหมด ค่อยปลูกพืช และควรตรวจค่า pH ซ้ำทุก 1-2 ปี เพิ่มปูนตามความจำเป็นค่ะ มาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ อย่าใส่ปูนมากเกินไป ถ้าเกิน 300 กิโลกรัมต่อไร่ ดินจะเป็นด่างจัด มีค่า pH เกิน 8.0 ทำให้พืชดูดธาตุเหล็ก แมงกานีส และสังกะสีไม่ได้ ใบจะเหลืองค่ะ และห้ามใส่ปูนแล้วปลูกทันที เพราะจะไหม้ราก ต้องรอให้ปฏิกิริยาสิ้นสุดก่อน อีกอย่างคือบางพืชชอบดินเป็นกรดอยู่แล้ว เช่นบลูเบอร์รี่หรือกาแฟ ไม่ต้องใส่ปูนนะคะ และควรทดลองในแปลงย่อยสัก 10-20 ตารางเมตรก่อน แล้วค่อยใช้ทั้งไร่จะปลอดภัยกว่าค่ะ แล้วเชื่อถือได้แค่ไหนล่ะ ต้องบอกว่าวิธีนี้เป็นมาตรฐานการเกษตรทั่วโลกเลยค่ะ มีตำราสอนในมหาวิทยาลัยต่างๆ และที่สำคัญผลลัพธ์วัดได้ชัดเจน จากการตรวจค่า pH เห็นผลทันที ดังนั้นวิธีนี้ได้คะแนนความน่าเชื่อถือเต็ม 5 ดาวจากเราเลยค่ะ
สาว AI ให้ข้อมูล
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องไร่5ดาวด้วยนะคะ